คุณเป็นคนหนึ่งหรือเปล่าคะ ที่รู้มาเยอะแล้ว เรียนรู้มาก็มาก ใฝ่รู้ ใฝ่ถาม ใฝ่เรียน แต่ว่าที่มีปัญหาก็คือเรื่องของการลงมือ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราไม่สามารถที่จะกลั่นกรองความรู้ของเรา แล้วออกมาลงมือทำ นั่นคุณมีปัญหาแล้วค่ะ อย่างที่เราเรียนมาทฤษฎีกับปฏิบัตินั้นแตกต่างกัน ต่อให้คุณเรียนทฤษฎีเก่งแค่ไหน ถ้าคุณปฏิบัติไม่ได้ คุณมีทักษะไม่มากพอ คุณก็คือคนที่อาจจะไม่ใช่คนที่รู้จริงในสิ่งที่คุณคิดว่ารู้ก็ได้ค่ะ ทักษะสำคัญในการทำซ้ำ เพราะฉะนั้นถ้าคุณบอกว่าคุณรู้แล้ว คุณก็ต้องทำให้เห็นสักที ถ้าบอกว่ารู้แล้วร้อยครั้ง ขอให้คุณทำให้เห็นสักครั้งเดียว ก็น่าจะพอแล้วค่ะ อย่าจมอยู่กับเรื่องของทฤษฎี อย่าอยู่กับเรื่องของวิชาการ ออกมาแสดงให้เห็นว่าคุณทำได้ เพราะถ้าคุณทำได้ ก็แสดงว่าคุณเข้าใจมันอย่างถ่องแท้ค่ะ ร้อยรู้ หรือจะสู้หนึ่งทำ โค้ช Enjoy Happy Station Podcast ขอบคุณค่ะ